ชอบกินพ่วงผู้หญิง นอนเดียว ตาหินปลา ปลาหิน ลง ทีโดซีเดหน้าสวนชง แล้วมัน สิ่งด้วย หัวใจ แม่พี่ไป ตามพี่ลง
วันนี้พามาชมปอเทืองค่ะ
ฮ่า
ปอเทืองดอกสวยๆจ้า
จ้า
สวยไหมคะ สวยไหมคะนี่
สวย
ปอเทืองก็มีประโยชน์มากมายนะคะ ปอเทืองมากับน้องการ์ตูนค่ะ ปลูกเป็นไร่หลายไร่เลย สวยมากจ้า อืม เขาปลูกได้สวยมากเลย ยุงกัดไหม ยุงกัด
มีมียุงดอก
เหรอ ไม่มียุงเราก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ
เฮ้ย มันไม่มีบ้าน
สวยมากเลย นี่นี่ดูใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนี่ตะวันกำลังจะยอแสงค่ะเนี่ย สวยมากเลย นี่ค่ะ พาดูเป็นป่าเป็นดงเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่แม่แก้วพาดูอีกค่ะ ด้านนี้ก็จะมี วิวต้นตาลจ้า
รู้ว่าน่ากินมันมันคือเผ็ด
โอ้ยสวยมากสวยมากจ้า
มันคือผิด
มือไม่นิ่งต้องขออภัยหน่อยนะ <laughs> กบกบกบ กบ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  เดินไปถึงตรงนี้แล้วก็กลับคืน
นี่น้องเงิน
สวยสวยสวยจริงๆ
ค่ะ
มากับน้องการ์ตูนนะคะ สวยไหมคะ
สวย
สวยน้องการ์ตูนบอกว่าสวยค่ะ
มาพับป่า
อืม เอาเลี้ยวกลับได้เลย
ย่าตรงนี้เลย
นี่เลี้ยวตรงนี้เลยค่ะ
ป่า
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ
ป่า มาเอียง
พาชมวิวสวยๆจ้า ยามเย็นเนาะ ไร่ปอเทือง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ